คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ใครคนนั้นที่อยู่ในใจคุณ ไพ่อยากบอกว่า เดี๋ยวนะ กดใหม่ <laughs> โอเค อ่ะ มาดูเป็นยังไงบ้าง หากเขานะคะ เคยทำอะไรที่พลาดไปในความสัมพันธ์เนี้ยทำอะไรไม่น่ารักกับคุณนะคะ ตอนนี้มันอาจจะมีภาพเดิมๆนะคะ ภาพในวันเก่าๆ สะท้อนให้เขาเห็นถึงในสิ่งที่เขาอะค่ะ เคยทำไว้กับคุณ หรือบางทีอะตอนเนี้ย สิ่งที่เขาอาจจะเคยทำอะไรไม่น่ารักกับคุณนะ เขาอาจจะได้รับการกระทำนั้นกลับคืนมาเหมือนกันค่ะ สำหรับบางเคสบางกรณีนะคะ ใครคนนั้นที่อยู่ในใจคุณไพ่อยากบอกว่า ตอนนี้เขามองเห็นคุณดูแบบ ดูมีความสุขเนาะนะคะ ดูมีชีวิตชีวิตชีวานะคะ แล้วเขาอาจจะนึกถึงวันดีๆที่เคยได้มีร่วมกับคุณนะคะ ได้ยิ้มด้วยกันหัวเราะด้วยกันได้มาเฉลิมฉลองด้วยกันในเทศกาลต่างๆ หรือถ้าไม่งานอีกในหนึ่งก็คือ เขาอาจจะยังไม่เคยมีโอกาสได้มาใช้เวลาแบบในช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองกับคุณเลย เร็วๆเนี้ยใครบางคนนะอาจจะใกล้ถึงวันสำคัญ วันเกิด วันครบรอบ วันพิเศษนะคะ และเขาอาจจะยังจำได้นะคะ ใครคนนั้นที่อยู่ในใจคุณ ไพ่อยากบอกว่า ตอนนี้ก่อนหน้านี้คุณกับเขาอาจจะมีเรื่องไม่เข้าไม่เข้าใจกัน ทะเลาะมีประเด็นต่างๆ แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณดูสงบจังเลยอะ คุณดูนิ่ง นิ่งจนแบบว่าสงบจนเขารู้สึกเย็นเยือก เหมือนว่าคุณน่ะจะปล่อยให้เรื่องราวของเขาเนี่ยเป็นอดีตไปแล้วใช่ไหมนะคะ อีกในหนึ่ง หากในวันวานคุณกับเขามีเรื่องสะดุด ไม่เข้าใจกันนะคะ เขาอยากที่จะมาสงบศึกนะคะ ปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นเมื่อวันวานนะคะ เพราะว่ามันอาจจะยังเป็นอะไรที่ติดค้างในใจเขาอยู่เนาะ เขาพยายามหลายทีแหละบางคนพยายามที่จะไปแบบ คุยกับคนนั้นคนนี้ด้วยนะ พยายามที่จะเอาเรื่องของคุณน่ะ ออกจากหัวนะคะ พยายามที่จะปลดปล่อยไม่คิดไม่รู้สึกอะไรหรือแม้กระทั่งเรื่องที่คุณกับเขาเคยไม่เข้าใจกันน่ะ แต่เหมือนยิ่งพยายามทำเท่าไหร่ ความรู้สึกต่างๆที่มันเกี่ยวข้องคุณมันก็ยิ่งรัดตัวเขาแน่น และยิ่งตอนนี้ถ้าคุณน่ะ เป็นอิสระจากเขาเกินกว่าที่เขาจะเอื้อมเนี่ย เขารู้สึกอึดอัดกับจุดที่เป็นอยู่นะคะ เพราะเขายังสลัดคุณออกได้ไม่หมด อืม ครั้งหนึ่งคุณกับเขาอาจจะเคยเป็นคนรักกัน เป็นคู่ชีวิตกันเนาะนะคะ เขาอาจจะถึงนึกถึงอ้อมกอด ที่เคยมีคุณ หรือ จะมีโอกาสอีกสักครั้งได้ไหมที่เขาจะได้มีคุณในอ้อมกอดของเขานะคะ มันมีความรู้สึกที่เขาส่งมาถึงคุณด้วยนะ เขาอยากจะรู้ว่าคุณน่ะสัมผัสได้ไหม ว่าเขาอะยังคงวนเวียนอยู่รอบตัวคุณ อืม ไม่รู้ว่า เขาน่าจะเฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ อาจจะ สอบถามข่าวคราว จากคนรอบข้าง หรือส่องคุณตามโพสต์ ได้แต่เฝ้ามองคุณจากข้างหลัง ไม่ให้คุณจับได้ง่ายหรอกว่าเขามองคุณอยู่นะ บางคนเป็นความสัมพันธ์ที่เก่า โบราณโบราณนานมาแล้วเนาะ เขาอยากที่จะได้รับโอกาสอีกครั้งในการที่หวนคืนกลับมาจะได้ไหม แล้วก็จะสายเกินไปหรือเปล่านะคะ อยากได้เฟลิร์ตนะคะ กลับมามีชีวิตชีวาได้อ้อยได้อ้อยได้จีบ คือก่อนหน้านี้ ระหว่างทางของความห่างเหินเนี่ย เขาอาจจะมีการไปขายขนมจีบคนอื่นๆด้วยล่ะ บางคน นะคะ แต่ก็ ก็ยังนึกถึงคุณน่ะ ยังอยากที่จะเวียนกลับมา แล้วก็อีกนันหนึ่ง คุณตอนเนี้ย คุณไปคบหาไปจีบไปเฟลิร์ตกับใครแล้วหรือยัง บางทีเขาก็สงสัยนะคะ คุณความคุณ ดึกแล้วลิ้นก็จะพันกัน คุณเป็นความอบอุ่น เป็นแสงสว่าง เป็นพลัง ใจให้กับชีวิตเขานะ แล้วเขาคิดในเรื่องของการที่ จะได้รับโอกาสมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แต่ณตอนเนี้ย เขาไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ ว่าคุณน่ะไป เริ่มต้นใหม่กับใครแล้วหรือยังนะคะ อืม บางคนอาจจะเริ่มต้นใหม่กันหลายครั้งแล้วด้วยเนาะ จนบางทีก็แบบว่าจะยังได้รับโอกาสอีกครั้งได้ไหมอะ โอกาสที่เริ่มต้นใหม่ที่ถ้าคราวเนี้ยมีอะไรอะ จะที่ยังค้างค้างในใจที่ยังคลุมเครือในความสัมพันธ์เนี่ย จะกลับมาทำให้มันกระจ่างใส ให้มันดูมีอนาคตเห็นหนทางแห่งความสำเร็จนะคะ และถ้าตอนนี้คุณ กำลังมุ่งกับชีวิตที่ประสบความสำเร็จของคุณเนี่ย เขารู้สึกว่า มันยิ่งทำให้เขากังวลค่ะ ว่าเขาจะยังได้รับโอกาสจากคุณหรือเปล่านะคะ เพราะคุณน่ะดูแบบว่ามีแต่คนสนใจอ่ะคุณดึงดูด อาจจะมีคนมากมายล่ะ ที่เขาคอยแอบชื่นชมคุณนะ คุณอาจจะอยู่ท่ามกลางสปอตไลท์ ท่ามกลางโซเชียล คนมองเข้ามาเห็นแล้วก็ชื่นชม และเขาก็เป็นหนึ่งในนั้น เป็นเหมือน เอฟ ซี ของคุณที่โดนคุณดึงดูดเช่นกัน โดยที่คุณไม่รู้นะคะ ตัว เออคุณอาจจะเคยนอยในความสัมพันธ์ แต่ตอนนี้คุณอาจจะกลับมาอัพตัวเองพัฒนาตัวเองไปเรื่องของ เป้าหมายชีวิตทำนู่นทำนี่แล้วมันดูมีออร่ามันมีการดึงดูดนะคะ ไม่ได้ดึงดูดเขาคนเดียวนะ ดึงดูดคนรอบข้างนะคะด้วย อืม จนเขารู้สึกว่า ถึงเวลาที่ฉันจะต้องแสดงถึงความรู้สึก ที่ฉันมีมาให้กับเธอเนี่ย ออกมาแล้วไหมอะถ้ามัวแต่แอบมองอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเนี่ย คงไม่สามารถขยับไปไหนได้แน่เลยนะคะ อยากจะมา บางคนอาจจะเจอกันในตึกอาคารเนาะนะคะ ที่ทำงานที่พักคอนโดแมนชั่น หรือไม่งั้นอีกในหนึ่งนะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ย พัฒนาไปที่ทางที่สูงขึ้นยิ่งขึ้นไปนะคะ ใครบางคนอาจจะเคยมี มี story เรื่องราวกันมาในลิฟต์เจอกันหน้าลิฟต์ มี skinship ในลิฟต์หรือคิดถึงวันนั้น แล้วก็แต่ประตูมันปิดนะคะ เขาอยากรู้ว่าคุณจะเปิดให้เขาเข้าไป เปิดประตูให้เขาเข้าไป แล้วเดินทางไปในความสัมพันธ์ด้วยกันนะคะ ต่อยอดกันไปไหมอ่ะ อืม ชวนไปดู rooftop view ที่สูงด้วยป่ะ บรรยากาศที่ผ่อนคลายที่เคยมีกันและกันมันหายไปไหน เขาคิดถึงช่วงเวลาเหล่านั้นเนาะ บรรยากาศที่คุณกับเขาคุยกันแบบสบายใจผ่อนคลายนะคะ บางทีเขาอาจจะอยากสื่อสารกับคุณด้วยนะคะ เออ บางคนก็ดีกับคนเอเชียเนาะนะคะ จีน ญี่ปุ่น ไต้หวัน <laughs> นะคะ เกาหลี อืม ใครคนนั้นในใจคุณไพ่อยากบอกว่า เขากลัวเหมือนกันนะว่าคุณน่ะ จะเจอใครอ่ะจับจองตีตราจองหรือยัง ถ้าเขาจะตีตั๋วมาหาคุณเนี่ย หรือตีตราจองคุณเนี่ย จะยังทันอยู่หรือเปล่า บางทีก็อาจจะคิดถึงในเรื่องของการที่จะ offer อะไรให้คุณ เช่น ชวนคุณไปดูหนัง หรือชวนคุณเดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าคุณจะให้โอกาสเขาอีกหรือเปล่านะคะ เขาอาจจะเคยไม่ลงทุนในความสัมพันธ์เนาะนะคะ และตอนนี้คุณอาจจะแบบก็ไม่ได้แยแสว่าใครจะมาลงทุนหรือไม่ลงทุน เพราะฉันเปย์ตัวเองได้ ฉันดูแลตัวเองได้ ไม่ต้องให้เธอมาเปย์ มันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะดูแลคุณ อะไรที่เขา ไม่เคยทำให้ เขาก็อยากจะทำนะคะ แต่ก่อนที่เขาอาจจะขี้เกียจไม่ลงทุนในความสัมพันธ์นะคะ เขารู้สึกว่าเขาควรจะต้องลงทุนเพื่อให้ได้คุณมานะคะ มีคนหยิบโทรศัพท์ ถ่ายดูข้อความ อยากสื่อสาร ข้อความหวานๆนะคะ หรืออาจอาจจะอ่านแชทเก่าๆด้วยนะ ถ้าบางคนยังไม่ลบนะคะ จะส่งดีไม่ส่งดีจะบอกเขาว่าเขาคิดถึงเขารักเขา เขาจะยอมเขาจะตอบกลับมาไหมอะไรเงี้ย งานชวนกินขนมก็มา คุณเป็นความอ่อนหวานในชีวิตเขานะ อืม ยังอยากจะได้รับโอกาสที่จะได้มีช่วงเวลาที่อ่อนหวานกับคุณนะคะ เขาบอกว่าณวันนั้นบางคนเป็นความสัมพันธ์ที่มันเลิกรากันเนาะ เขาบอกว่าวันนั้นที่เราต้องเอ่ยคำลากันน่ะ มันเป็นเรื่องยากมากเลย แต่บางคนเขาจำเป็นต้องทำที่ห่างเหินคุณ เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง คุณอาจจะมาเจอกัน ผิดที่ผิดเวลาหรือเปล่านะคะ เออ คนที่ใช่แต่เวลาไม่เหมาะสม จำเป็นต้องห่างเหินกันไปก่อน เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ยากมากเลยนะ ณวันนั้นมันก็ไม่ใช่เป็นอะไรที่เขาตัดสินใจได้ง่ายๆนะคะ อืม Do you still remember my voice? เธอยังจำเสียงฉันได้ไหม นะคะ บางคนไม่ได้คุยกันนานแล้ว บางคนก็จดจดจ้องจ้องอยากจะส่งข้อความ บางคนส่วนใหญ่ก็สื่อสารผ่านข้อความ ไม่ใช่เสียงนะคะก็อยากรู้ว่าคุณยังจำเสียงเขาได้หรือเปล่า เสียงของเขายังอยู่ในความทรงจำคุณไหมอะ Wanna hold you tight อยากกอดเธอให้แน่นๆ <laughs> เธอจะให้ฉันกอดหรือเปล่า อืม หรือเธอจะผลักไสฉัน Who are you with tonight? คืนนี้เธออยู่กับใครเหรอ ด้วยความห่างเหินที่มันเกิดขึ้นนะคะ เขาอาจจะไม่ได้มองเห็นคุณด้วยสายตา เขาไม่รู้หรอกว่าตอนนี้คุณอยู่กับใคร มีความระแวง แคลงใจนะคะ The more I push you away, the more I long for you. บางคนผลักไสคุณ เหมือนไม่ต้องการ ไม่เห็นความสำคัญของคุณ ยิ่งผลักไส ยิ่งโหยหา นะคะ ยิ่งรู้สึกว่าวันนี้ที่ไม่มีคุณเหมือนสูญเสีย แล้วก็ขออีกสักใบ Tonight I see you in my dream. คืนนี้เขาจะไปเจอคุณในความฝันหรือเขาจะฝันถึงคุณนะคะ ส่วนคุณน่ะเหรอ หลับเถอะ พักผ่อนให้เต็มที่ ใครอยากจะฝันก็ฝันไปค่ะนะคะ หน้าที่ของคุณ คุณต้องนอนพักผ่อนให้เต็มที่ค่ะนะคะ อืม เดี๋ยวไม่งั้นไม่สดใสสดชื่นนะ <laughs>